Carry และกระโดด เข้าไปตรงนี้ยังไง
Rolling another, I'm stuck in my seat from the whole control of my speech.
ไบพยายามเล่นไอ้เหี้ยแล้ว damage แรงมากแล้ว Getsrch กระโดดเข้ามาแตก
Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week.
ไปหนึ่งตัวและกระโดด มาตรงนี้ไอ้เหี้ยแล้วโดน ulti โอ้โห เย็ดแม่ motherfucker แนะนำเพจซื้อขาย
No kidding, I'm skinny, I cannot eat.
ID เกม RoV ที่ดีที่สุดมีตั้งแต่ 300 บาทถึง 10,000 บาท อัปเดต ID ใหม่ทุกวันปลอดภัยแน่นอน 100%สำหรับใครที่สนใจที่จะซื้อขาย ID เกม RoV สามารถทักเพจแอดมินฟองมาได้เลยเดี๋ยวทิ้งลิ้งเพจไว้ให้ใต้คลิปขอบคุณมากครับว้าสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ DNA Channel นะสำหรับวันนี้เราก็จะมา reaction นะครั้งแรกของคนไทยกับการหยิบ RoV ลงแข่งนะเป็นคู่ระหว่างเบค่อนไทม์กับ King of Gamer ในเกมที่ 2 นะ ก็นี่น่าเป็นครั้งแรกนะ เพราะว่า RoV เพิ่งเปิดให้ใช้นะในช่วงครึ่งหลังของ Pro League ซีซั่นนี้นะ แล้วก็เกมแรกก็คือเป็นการเจอกันระหว่างเบคอนไทม์กับ King of Gamer นะคือในเกมแรกเนี่ยไม่มีคนหยิบนะแต่นี่คือในเกมที่ 2 นะแล้วก็ Getsrch ได้หยิบลงมานะเราก็จะมา reaction แล้วก็วิเคราะห์กันนะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะในลีกของไทยเรานะมันจะติด meta หรือเปล่าแต่คือไลเบิงนะอันนี้สำหรับใครที่ยังไม่ดูกู reaction ไปแล้วนะของเวียดนามนะก็เล่นไว้ได้โหดเหมือนกันเดี๋ยวมาดูว่าคนไทยเราจะเล่นสู้เวียดนามได้หรือเปล่านะเดี๋ยวกูจะวิเคราะห์ให้แล้วกันเนาะเพราะว่า RoV ถ้าพูดกันตามตรงเป็นตัวที่ต้องใช้ skill play นะเพราะว่าค่อนข้างเล่นยากพอตัวนะแบบคนเล่นใหม่ๆเนี่ยนะไม่แนะนำว่าให้เล่นนะแนะนำว่าให้ไปหัดให้ช่ำก่อนนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบต้องใช้ skill play นะไม่ใช่ว่าแบบกด skill มั่วๆแล้วแบบฆ่าได้อะไรประมาณนี้นะแล้วก็ไม่ใช่ตัวที่แบบเขาเรียกว่าไงวะไม่ใช่ตัวที่เล่นง่ายเออมันเป็นตัวที่เล่นยากอะถ้าพูดกันภาษาบ้านๆนะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปฝึกให้ช่ำก่อนนะสำหรับมือใหม่หรือแบบคนที่แบบเพิ่งมาเล่น RoV นะไม่แนะนำให้หัดตัวนี้นะก็คือแบบตัวอื่นเล่นง่ายกว่าเอาง่ายๆนะไปเล่น Butterfly อะไรเงี้ยกด ulti โดดๆไปแม่งก็ได้ kill แต่คือตัวเนี้ยถ้าแบบใช้ skill มั่วๆนี่ตายเลยนะบางทีโหนไปโหนมาไปอยู่กลางลงตีนนี่ไม่รู้ตัวเลยนะเพราะฉะนั้นต้องไปฝึกให้มันช่ำก่อนนะเพราะว่า skill มันค่อนข้างยากนะคือกูจะพูดหลายรอบแล้วนี่แหละนะโอ้โหแล้วกระโดดเข้าไปช็อตนี้ยังไงเอ่ยโอ้โหแล้วเกือบแตกนะช็อตนี้โอ้โหกาเบี้ยวไม่แตกนะคือเกือบแตกแต่ไม่แตกนะอย่างที่บอกแหละว่านี่ไม่ใช่ reaction สดนะคือกูดูผ่านๆไปแล้วแต่คือแบบไม่ได้ตั้งใจดูนะเพราะว่าตอนนั้นก็เล่นเกมไปด้วยแล้วก็แบบดูไปด้วยนะก็อาจจะจำอะไรไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันตรงนี้แล้วยังไง Getsrch กระโดดโหนเข้ามานะคือ skill โหนนี่ต้องระวังนะถ้าแบบคนเล่นได้เป็นกดจังหวะไม่ถูกเนี่ยโหนเข้าไปอยู่ในป้อมเขาก็ได้เลยนะเพราะฉะนั้นต้องไปฝึกก่อนนะน้องๆที่แบบจะเอามาลง rank นะไม่ใช่ว่าเออเนี่ยนะโอ้โหเห็นนักแข่งเล่นจากช่อง DNA นะโอ้ต้องไปลงต้องแบบไปทำตามแล้วนะซื้อมาลงเล่นเลยไม่ได้นะโอ้แล้วตรงนี้โหนมาแล้วยังไงคือเป็นอีกหนึ่งตัวที่ mobility ค่อนข้างที่สูงนะแต่คือมีเงื่อนไขในการใช้ก็คือต้องแบบกะระยะดีๆนะคือมันไม่เหมือนพวกนาคอสพวกแพนด้านะที่แบบกดกดกิ้งกดกดพุ่งอะไรอย่างเงี้ยนะแต่คือตอนนี้มันต้องแบบกะระยะกะองศาดีๆนะที่จะกระโดดเข้าไปเพราะว่าถ้าแบบใช้พลาดนี่แบบไปอยู่กลางลงตีนก็ได้หรือไปอยู่ในจุดที่แบบตัวเองตายก็ได้นะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนิดนึงตรงนี้เนาะ แล้วคนที่ได้ first ไปเป็นคิมเซนเซนะคนนี้ก็พรสวรรค์สูงเหมือนกันนะในเกมแรกรู้สึกว่าจะมีประเด็นด้วยนะในเกมแรกนะหมูหวานบอกจะได้ kill จะได้ mega kill นะรู้สึกว่าจะโดนคิมเซนเซรัดถ้าจะไม่ผิด อันนี้ก็ดูผ่านๆเหมือนกันเพราะช่วงนี้เอาจริงคือเหมือน RoV มันรู้ผลอยู่แล้วว่าแบบ4ทีมที่ได้เข้าเล่นรอบออฟไลน์คือใครกูเลยแบบไม่ได้ตั้งใจดูนะโอ้แล้วตรงนี้เต่าเอ็กกับวันเดอร์วูแมนโลมนะเกี่ยวได้แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะเพราะเพื่อนไม่อยู่นะแล้ว Getsrch ด้านบนเหมือนจะเข้าไปใส่ซอมบี้หรือเปล่า อันนี้ซอมบี้ก็เป็นผู้เล่นที่เพิ่มเข้ามาช่วงหลังมั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วลงแทนโมซาร์ทด้วยนะสำหรับซอมบี้นะในเกมนี้ คือ KOG นี่เอาง่ายๆก็ตกรอบไปแล้วนะเขาก็แบบเล่นนั่นแหละนะเล่นให้มันจบซีซั่นนะเพราะในซีซั่นนี้คงหวังไม่ได้แล้วสำหรับ KOG นะแต้มนี่แบบอยู่ท้ายตารางเลยโอ้โหเหี้ยแล้ว Getsrch แม่งแรงมากแล้วมึงดูนะอย่างที่บอกเลยว่า mobility มันสูงมากดูแป๊บเดียวเข้าไปถึงตรงนู้นแล้วก็เป็นไงได้ kill ไปเรียบร้อยนะโอ้โหแล้วก็โดดออกมาอีกนะ โอ้โหเรียบร้อยได้ kill แรกมาแล้วนะสำหรับ ROE นะอย่างที่บอกเลยว่า mobility หรือคือ skill ในการเคลื่อนที่เนี่ยนะมันสูงมากนะแต่ใช้แบบมีเงื่อนไขอ่ะมันไม่เหมือนแบบนาคอสไม่เหมือนแบบไอริอะไรนะที่แบบกดพุ่งๆแล้วไปเลยนะมันต้องแบบกะระยะมันต้องโหนได้เป็นนะ
ได้ครับเกมนี้จริงๆมูหวานก็แค่ประคองเลนได้นะ
ก็อย่างที่บอกไปแหละนะเราพูดถึงตรงไหนแล้วเมื่อกี้นะว่า KOG คือยังไงก็แบบไม่มีหวังแล้วนะอย่างที่คลิปกูวิเคราะห์ก่อนแข่งนะกูวิเคราะห์กูพูดเลยว่ายังไง KOG ก็ท้ายตารางในซีซั่นนี้นะแล้วก็อย่างที่กูพูดไปนั่นแหละนะก็น่าจะจบด้วยท้ายตารางแหละสำหรับทีม KOG นะคงแบบหมดสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะ คือเห็นนักพากย์ยังบอกว่า KOG ต้องเล่นเพื่อให้แบบติด top 4นะถึงจะได้ไปต่อโอ้โหนะยังจะหวังอีกเหรอแต้มนี่คือแบบห่างกันกับอันดับ5นี่แบบโอ้โห10แต้มอ่ะมึงนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องหวังแล้วนะ KOG นะถ้าแบบใครเชียร์ KOG ยังไงก็นั่นแหละรอซีซั่นหน้าหรือไม่ก็ซีซั่นนู้นๆนะแล้วก็ในกลุ่ม DNA ก็มีคนแขวนนะว่าอะไรวะอุ้ยแล้วตรงนี้โอ้โหใส่กันโอ้โห damage แรงมากนะเอาอีแม่ง damage แรงมากมึงดูดิโอ้โหเชี่ยเย็ดแค่เอาอี damage โคตรแรงนะ2-0ไปแล้วนะสำหรับเอาอีของ Getsrch นะ คือในกลุ่มกูมันมีคนมาโพสต์แขวะ ทีม KOG นี่แหละนะว่าอะไรวะคือเขาโพสต์ว่าอะไรวะ The Champion อะไรสักอย่างเนี่ยแต่คือเขาไปโพสต์กับเกม LOL คนแม่งแบบเข้าใจผิดไปแคปมาอะไรว่าทรงท้ายตารางเสียงโพสต์ว่าจะเป็นแชมป์นั้นนู่นนี่แต่ที่เขาแบบไปโพสต์อีกเกมหนึ่งนะแต่คือเขาอยู่ทีม KOG เหมือนกันนะอันนี้คือก็แบบโง่ไปช็อตหนึ่งนะทุกคนนะคนในกลุ่มนะโดนทัวร์ลงด้วยนะไอ้นั่นอ่ะกูก็นั่งขำอยู่เงียบๆนะว่าแบบมันเป็นกลุ่มที่แบบให้แสดงความคิดเห็นในทุกด้านเลยเพราะฉะนั้นกูก็แบบไม่ได้ควบคุมอะไรนะแล้วก็กลุ่มกูนี่มีกฎแปลกๆก็คือห้ามลบโพสต์ด้วยนะเพราะฉะนั้นก่อนที่มึงจะโพสต์อะไรในกลุ่ม DNA เนี่ยนะคือแม่งต้องระวังอ่ะเพราะว่าแบบไม่สามารถลบได้อ่ะแล้วแบบโพสต์ไหนโดนทัวร์ลงแม่งก็ต้องยอมรับชะตากรรมตัวเองนั่นแหละนะก็คือต้องยอมให้โดนทัวร์ลงไปนะ แล้วก็ตอนนี้กลุ่มก็เปิดรับคนเข้ากลุ่มเป็นที่เรียบร้อยนะใครที่อยากเข้าก็รีบเข้ามานะเมื่อเช้านี้รับเพิ่มมา 2,000 คนนะ ก็ตอนนี้ก็จะ 35,000 แล้วมั้งนะใครที่อยากเข้าก็รีบขอเข้ามาเพราะว่ากลุ่มกูไม่ได้เปิดรับตลอดนะเว้ย โฆษณากลุ่มเยอะแล้วเดี๋ยวมาดูเกมกันต่อนะว่า Getsrch ไหวหรือเปล่านะมีการโพสต์ด้วยนะว่าโอ้โหแล้วตรงนี้ขึ้นบินสวยมากสำหรับคิมเซโอ้โหแล้วแตกไปหนึ่งตัวคือแบบไอ้เชี่ยแม่งทำไมแบบเล่นเข้าขากันจังวะถ้าสังเกตดูดีทีมเบคอนนี่เข้าขากันมากเลยเว้ยเวลา kill เนี่ยส่วนมากจะเป็นการ gank kill เว้ยคือจะไม่ใช่การ solo queue ก็คือจะเป็นการ gank 2 gank 3เนี่ยเห็นไหมอย่างที่บอกคือน้อยมากที่ทีมเบคอนเขาจะเล่นคนเดียวเว้ยคือแม่งเล่นเป็นทีมเวิร์กมากขึ้นอ่ะมันก็จะแบบมีการกงมีการ gank มีการรวมตัวกันมากขึ้นนะก็ถือว่าดีนะเพราะว่าซีซั่นก่อนๆถ้าใครจำได้เรื่องที่กูขยี้ทีมเบคอนเนี่ยนะคือกูจะบอกว่าไอ้เหี้ยแม่งพวกมึงแบบซ้อมกันมาเป็นปีทำไมพวกมึงเล่นแบบนี้วะคนนึงแบบไปเอาตัวนึงคนนึงเดินอีกทางนึงอันนี้ถ้าใครติดตามดีเจะรู้นะว่ากูขยี้เรื่องนี้บ่อยแต่คือในซีซั่นเนี่ยเบคอนแม่งเล่นเข้าขากันขึ้นอ่ะเนี่ยนะรู้จักการ combo รู้จักการเขาเรียกว่าไงว่าสวิตช์กันอ่ะสวิตช์กันเข้าสวิตช์กันออกโหและ Getsrch ตรงนี้เห็นปะเนี่ยนะคือไม่ใช่การ solo queue นะ Getsrch เข้าปั๊บชินเซก็รีบตามนะแล้วก็กลับมาที่เป็น XN อีกนะคือแบบ นะคือดีขึ้นมากทีมเบคอนกูบอกเลยในซีซั่นนี้นะ ถามว่ามีโอกาสแชมป์ไหมแน่นอนนะมีโอกาสแชมป์เพราะว่าในคลิปวิเคราะห์กูพูดไปแล้วว่าเบคอนมีโอกาสคว้าแชมป์ในซีซั่นนี้นะแล้วก็ฟอร์มแบบนี้คือบอกเลยว่านะโอกาสสูงมากยิ่งทารอนแล้วก็บุรีรัมย์ที่ฟอร์มค่อนข้างเป๋นะช่วงนี้อันนี้คือแบบเราพูดตรงๆเลยนะคือเห็นกันอยู่ว่าทารอนก็เป๋นะหลังจากที่โอไฟย้ายไปบุรีรัมย์อย่างเงี้ยแล้วก็เฟิร์สวันกับอิสรินดิวพักแข่งบุรีรัมย์ก็เป๋เพราะฉะนั้นนะ FC เบคอนในซีซั่นนี้พวกมึงแบบเตรียมใจไว้เลยนะบางทีอาจจะได้แชมป์นะไม่ใช่ว่าเตรียมใจยอมแพ้นะโอ้โหแล้วตรงนี้จะบอกแล้วว่าเป็นการ solo queue ไม่ใช่นะเห็นปะเนี่ยนะคือมีการ combo มีการเนี่ย gank กันตลอดนะในซีซั่นก่อนๆเนี่ยไม่เห็นแบบนี้ด้วยทีมเบคอนอ่ะในซีซั่นก่อนๆนี่ถ้าใครจำได้กูขยี้บ่อยมากไอ้มอสกับไอ้มีมาร์กเนี่ยที่กูบอกว่าไอ้เหี้ยพวกมึงเล่นแบบเห็นปะเนี่ยคนนึงแลกปั๊บคนนึงก็เข้ามาเติมนะก็ kill ไปได้นะที่กูแบบพูดว่าเออเนี่ยมึงแข่งกันเกมกันมา 3-4 ปีแม่งพวกมึงเหมือนแบบคนไม่เคยรู้จักกันอะนะคนนึงเดินไปเอาตัวนี้คนนึงเดินไปเอาตัวนี้คนนึงเดินไปตรงนี้คนนึงเดินไปตรงนี้แบบเนี้ยแบบเล่นไม่เป็นทีมนะแต่คือในซีซั่นนี้โอ้สุดจัดอะเบคอนนะ ถือว่าดีขึ้นเยอะเลย แล้ว Getsrch ตรงนี้เหมือนจะพยายามโอ้โหเฮียแม่งแล้วแรงมากมึงดู ROE 4-0 ไปแล้วนะนี่กูแบบมัวแต่พูดฝอยเฮียอะไรก็ไม่รู้นะไม่ได้ดู ROE เลย 4-0 ไปเป็นที่เรียบร้อยนะ เชี่ยเอาเรื่องจัดว่ะ อุ้ยแล้วตรงนี้โอ้โหพยายามจะเอาให้ได้นะ ชิปเตเกตโอ้โหและ Getsrch เข้ามาโอ้โหลึกขนาดนี้แล้วมึงดูนะโอ้โห mobility สูงมากแล้วนะโดนป้อมแตกไปหรือเปล่าตรงนี้ไม่มีคนแทงให้เรียบร้อยนะซอมบี้ก็มา shutdown Getsrch ไปได้นะแต่ก็แสดงให้เห็นว่าเมื่อกี้นี่เขาหิวจัดนะสงสัยไม่ได้กินข้าวมาหรือเปล่าสำหรับ Getsrch แล้วตรงนี้คนที่ล้มไปอีกหนึ่งตัวคือใครวะมาร์กี้เหรอเพราะ Getsrch มี Endless Cycle นะ มาร์กี้ล้มไปอีกหนึ่งตัว Getsrch บอกว่าเอามาทั้งทีก็ให้ใช้หน่อยแล้วกัน Endless Cycle นะก็เลยเข้าไปแลกเลยแต่ก็ถือว่าคุ้มนะตัวเองมี Endless Cycle นะฝั่งตรงข้ามไม่มี เพราะว่าหลายคนน่ารู้อยู่แล้วว่า Endless Cycle ในตอนเนี้ยมันใช้ได้แค่ถึง 12 นาทีเพราะฉะนั้นเอามาถ้าไม่ใช้มันก็ไม่คุ้มถึงแม้แบบมันจะได้เงินมาเล็กน้อยอะตรงนั้นคือแม่งไม่คุ้มเลยนะแล้วตรงนี้ Getsrch ได้มังกรไปแล้วคือกาเบี้ยวดักอยู่แล้วยังไงตรงนั้น Getsrch ถ้าไม่ระวังโดนนั่นน่ะเต่าเอ็กต้องพยายามเปิด vision นะตรงนี้กาเบี้ยวรู้แล้วว่ามีเต่าเอ็กและ Getsrch เดินมา damage ไม่พอนะไม่ลงไม่ลงเชื่อกูเอาไม่ลง นะโอ้โหไม่แตกด้วยเป็นไงอย่างที่กูบอกว่าไม่ลงนะด้วยความที่เลเวลมันต่างกันคือถ้าตามปกติเลเวลเท่ากันของเท่ากันเมื่อกี้ Getsrch หายเลยนะโดนหมัดหนึ่งโดนยกโดน ulti เมื่อกี้หายนะเพราะว่าตัว Getsrch มันไม่ได้หนาขนาดนั้นแต่ด้วยความที่เลเวลและการเงินมันต่างกันอ่ะมึงก็จะแบบเงินห่างกัน 3,000 เลเวลห่างกัน3เลเวลอย่างเงี้ยนะคือยัดเต็มเมื่อกี้ไม่ลงนะนี่ขนาดมีคนแบบจะช่วยรุมกระทืบนะแต่คือก็ยังเอา Getsrch ไม่ลงนะอย่างที่บอกนั่นแหละ แล้วก็จังหวะที่มันใช้ ulti เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นอมตะด้วยนะสำหรับROE นะอันเนี้ย จังหวะที่แบบกระโดดอะแล้วหมูหวานกับไบค์ของเขายังไงเอ่ยโอ้โหกูไม่ได้ดูเลยไม่รู้เลยเนี่ยว่าหมูหวานเล่นไบค์ในเกมนี้เห็นมีคนหนึ่งที่เล่นไบค์โหดมากอีเลสนะโอ้แม่งเถื่อนจัดเกมนั้นถ้าใครได้ดูนะ kill ไปแบบโอ้โหเยอะมากอะทำ damage ไป40กว่าเปอร์เซ็นต์นะแต่ก็ไม่ได้เอามา reaction นะเพราะว่ารู้สึกว่าเกมนั้นจะแพ้มั้งแต่คืออีเลสก็เล่นไบค์โหดนะสำหรับไบค์ และตรงนั้นมาร์กี้เหมือนพยายามที่จะไปเล่นกับดุยคิยูมึงดูโอ้โห solo queue มาแล้วนะแต่คือ Getsrch กลัวเพื่อนแบบไม่เอาไม่อยู่ไงก็เลยแบบเหมือนพยายามมาเติมนะอย่างที่บอกว่าเขาเล่นกันเป็นทีมมากขึ้นนะสำหรับเบคอนในซีซั่นนี้
คือพอหยิบฮีโร่ตัวนี้มามันค่อนข้าง entertain นะครับตัว
ด้านหน้าเข้ามาครับเวฟครับผมแต่ยังเคลียร์ออกได้อยู่ KOG ยังถือว่าพอที่จะเลี้ยงเกมอยู่ได้นะครับ
เลนบน เตะถึงป้อมแล้วฮะจังหวะนี้ให้แค่ดันคลีปเข้าไปกับไปแล้ว
จริงๆ KOG แม่งแบบเหมือนแบบหมดกำลังใจแล้วมันก็ใช่ปะคือแบบเหมือน
ยังพอเล่นได้ นี่ฮะ
ไม่ได้บอกว่าโยนนะเว้ยแต่คือเล่นไปก็แบบยังไงก็ไม่ได้เข้ารอบอยู่แล้วนะเขาก็อย่างที่บอกว่าเล่นไปให้มันจบซีซั่นนะสำหรับทีม
แล้วไบ
KOG เพราะว่าแบบหวังอะไรไม่ได้แล้วอะเราก็แตกไปอีกหนึ่งตัวโดยไบนะ
เติม damage ตรงนั้นด้วยครับแล้วก็จริงๆลำพัง
เกมนี้น่าจะ10 กว่านาทีแหละไม่ค่อยตึง
แล้วการเงินห่างกัน เยอะพอสมควรนะ5,000 โกตรงนี้
เอาจริงอะไบร์ท2ชิ้นก็เริ่มแรงมากกันนะฮะเริ่มเห็นแล้วล่ะว่ามันยืนไม่ไหวแล้ว
แล้วตรงนี้เอา Dark Slayer นะ
ตัวที่จริงๆของพวกแท็กไม่ค่อยชอบ
คือสำหรับตัว RE ก็น่าจะตีเร็วอยู่ปะแต่รู้สึกว่าจะไม่มี sustain ปะถ้าจะไม่ผิด
นะครับ
หรือว่ามันมีอยู่วะอันนี้คือยังไม่ได้ลองเล่นนะทุกคนเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวไปลองเล่นให้ แต่น่าได้จาก Omni Arm แล้วก็จาก
ตามที่เห็นแล้วมันดูด้านล่างนะฮะเว็บเคลียร์ออกครับ
ดาบฟาร์มปะดาบฟาร์มเหมือนจะมีดูดเลือดด้วยปะวะ
คล้ายๆวิป
อันนี้กูก็จำไม่ได้แล้วเพราะ patch มันปรับใหม่เรื่อยๆเรื่อง item เรื่องอะไรนี่กูอาจจะไม่ค่อยเป๊ะแล้วด้วยแต่เรื่อง mechanic การเดินเกมเนี่ยกูค่อนข้างเป๊ะนะเพราะเรื่อง item นี่เอาจริงไม่ได้อ่าน patch note เกือบ10 patch แล้วนะ
ที่บริเวณมังกรตรงนี้ทางด้านของหมู
patch note คืออะไรก็คือ patch ที่เขาอัปเดตการปรับเปลี่ยนนั่นแหละว่า item ชิ้นนี้ปรับเปลี่ยนอันนั้นปรับเปลี่ยนอันนี้หรือเปล่านะบางทีมันก็เปลี่ยนเยอะเหมือนกันบางทีก็แบบมีการ rework อะนะมีการแบบเปลี่ยนความสามารถของ item อะไรก็มีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะไปนั่งอ่านนะกูพูดหลายวันละนะแต่ก็ยังไม่ได้ไปนั่งอ่านเลยเพราะช่วงนี้ก็ใกล้สอบด้วยนะ
เงินนั่นแหละเงินกับเลเวลขอไป
ใช่ถ้าเกิดมาแบบเซตดีๆกาเบรียลตบกลับให้สวยๆแล้วลง damage พร้อมกันทั้งเวเลสทั้ง
เชียร์เราไบเข้ามาตรงนี้กับซอมบี้โอ้โหเฮียแรงนะอย่างที่กูบอกเลยว่ามันแบบเป็นก้ำกึ่ง carry ด้วยนะสำหรับไบนะ
เวลาที่ไปรับเขาแบบโดดใส่เข้ามาอะไรเงี้ย
assassin กึ่ง carry และกระโดดเข้าไปตรงนี้ยังไงไบพยายามเล่นไอ้เหี้ยแล้ว damage แรงมากแล้ว Getsrch กระโดดเข้ามาแตกไปหนึ่งตัว และกระโดดมาตรงนี้ไอ้เหี้ยกระโดดตีโอ้โหเย็ดแม่มันฟังอะโอ้โหว่าจะไม่พูดคำหยาบเลยช่วงนี้คลิปนี้ติดเหลืองนะแต่คือ Getsrch ทำเมื่อกี้สุดจัดจริงเลยคิมเซนไซเข้าไปตรงนี้บินนั่นคือแม่งเล่นกันเป็นทีมอะทีมเวิร์กมากกับเบคอนน่ะนะคือหลายคนบอกว่าไอ้เหี้ยก็แค่เจอ KOG นะไม่ใช่เจอ KOG นะสังเกตหลายครั้งแล้วว่าเจอกับบุรีรัมย์หรือทารอนอะไรอย่างเงี้ยทีมเวิร์กเบคอนแม่งนะคือสุดจัดและกระโดดเข้ามาตรงนี้แล้ว Getsrch โอ้โหเหี้ย kill รัวๆเลยนะคือสุดจัดจริงๆ Getsrch แล้วตรงนั้นยังไงซอมบี้เหมือนจะโอ้โหเหี้ยเลย Getsrch เข้าไปฆ่าเขาถึงในป้อมโอ้สุดจัดแล้วมึงดูกระโดดออกมาไอ้เหี้ยกูนึกว่าสไปเดอร์แมนโอ้ตบมือให้เลยนะนี่ขนาดแบบครั้งแรกที่เขาหยิบลงแข่งนะแต่คือแสดงให้เห็นว่า Getsrch แม่งซ้อมตัวนี้มาหนักมากกูบอกเลยนะตบมือให้เลยเพราะว่าใน stream นี่เห็นมันบอกจะเล่นแต่ตัวนี้จะเล่นแต่ตัวนี้จนซ้ำนะอันนี้ก็ได้ดูผ่านๆอยู่นะก็ตบมือให้เลย Getsrch แม่งเล่นแบบไว้สุดยอดมากนะก็เดี๋ยวขอ skip ไปดูสกอร์นิดนึงนะทุกคน อย่างที่บอกเลยว่าไม่ใช่reaction สดนะเกมนี้ก็8-5โอ้ ถือว่าดีนะทำ damage น่าจะ30กว่ากูเล่นเลย30 up อะ
ไฟพอค่อยๆจะมาเติมไฟแล้วเจอหน้าทองอีกก็เสิร์ฟโผล่อยู่ทั่ว
33% นะก็ ถือว่าสุดยอดมาก
map นะ
ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย